พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี พี่หลงเพราะพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ นะแม่ยอดยายี
ดีเจเกตมิวสิก
ใจสาวแม่ห้างนางไม้
ไหนเหลือใครเหลือใคร
ผม
โอ้โห
นี่ละไอ้
ตีไม่พอเลยต้อง ยังไงวะ
เหลือใคร
งงหมดแล้ว
เหลือ
ทำไมมันเยอะจัดเลยวะวันเนี้ย
1 2
มันเยอะจัดเลย
3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
นี่ไงพี่ ฮันเอาฮันทีตอนนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะ อ๋อแล้วก็มันจะเหลือเบนซ์นะดิเบนซ์จะไม่ได้เข้าตีนะเนี่ย
งั้นให้พี่เบนก็ได้เดี๋ยวเก๊กให้ผมแยกกัน
โอเค
โอ้มันเยอะพี่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวฮันมันเอาข้างมาให้เหรอ
ใช่ฮันก็ข้างนูก็ต้องข้างอีกคราวนี้
มาพูดหน้าแล้วมันตี้เซเลบริตี้อยู่ไหน
เอ็กกี้หมอไปกี่ตัวหมอมานอ่ะ
ไม่พูดถึงนินน่ะนินน่ะหน้าออกจากตีหน้านินน่ะ
นี่แมวข้าง
ได้หมด แต่มันก็ต้องใช้แค่ บับบอก
สหาย
สหายสุรา
สหายสุรา
เบนซ์รับตี้ครับเบนซ์ เดี๋ยวเก๊กแย่งให้เคียนแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ไม่หรือว่าเอาผมออกป่ะเอาผมออกป่ะ เก๊กให้ผมแล้วก็เอาผมออกป่ะ ผมไม่มีทลายภพอ่ะ
อ๋อได้ งั้นแซกเป็นผู้เสียสละแล้วกันวันนี้
เดี๋ยวเก๊กให้ผมก่อนนะ
โอเคได้ไหมได้เก๊กไหม
ได้พี่ได้แต่ว่าอีกนิดเดียวจะข้างแล้วอ่ะ
วันนี้ขออนุญาตเตะแซกออกแล้วกัน
ตัวใครเป็นตัวใครว่าแม่งเตะเยอะ
รักชายให้หน่อยดิใครมีรักชายอ่ะ
มาเข็นมา
นี่มัน600,000
จะได้
คือมันได้ ใครยังไม่มีบัฟฟังเนี้ย
เดี๋ยวเก๊กกันเหนียวไว้ก่อนนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
รักชายให้หน่อยฮะ ใครก็ได้
โอ้เต็มแล้วเหรอตี้เต็มแล้วเนี่ย
ครับ
ขอด้วยรักชายอ่ะ
วันนี้ผมไปร่วมแจมกับพวกนี้ดีกว่าบัฟให้พวกนี้ก่อน
MK อะไรวะเนี่ยแม่งไม่มีเลยนี่หว่าเจน6แม่งเต็มหมดเลยนี่หว่าตีอะ
<laughs>
อะไรอ๋อหมูกระจก MU นี่ใครวะแม่งมันมั่ว
ชื่อแก๊งกับข้าวเหรอกับข้าวเหรอ
ใช่อันเนี้ยแกงกับข้าว
นี่ไงไปอยู่เขาด้วย
หน้ามีข้าวเหนียวมาทิ่มกินในพวกเนี้ย
<laughs>
อนงมะแนงอะไรเต็มหมดเนี่ย
ผมชายมังกรทองนี่ใครวะเนี่ย บอกขอแก้หน่อย
อ๋อโอเคไหนนะ เขาเข้าวันนี้ครับมี
ไปซื้อดาบ นั่นมาดาบอะไรไม่รู้
ซื้อดาบของเสียตั้มเสียตั้ม
เก่ง เหรอมันซื้อเก่งมา
เสียตังค์
เสียตั้มเสียตั้มเสียตั้มธนกร
ทำทำไมทำไม ทำไมไม่ซื้อกับเสียโนตอ่ะ
เอ้ยมันไม่ซื้อเซนโนหรอ
เออ
เออเซนโนจะ 163เนี่ย
ไม่รู้ซะแล้ว เออของพอๆกันอะไอ้เหี้ยสองเหมือนกัน
โอ้พี่ มัน
อ้าว
เออเขาขายราคา25,000ด้วยน่ะใช่ป่ะ
มัน
โน้ตก็ไม่ได้เข้า
23,000
500มั้ง
โน้ตก็ไม่ได้เข้าตี้นี่หว่า
ฮะ
23,000ครับ
23,000มั้งตอนนั้น
เอ้ยจริงๆ
อ้าวเขาตั้ง25ไม่เหรอ
เราแยกหมอก็ได้นะ จะได้มีตี้กันทุกคนจะได้เอาสหาย ดีไหม
พวกเดี๋ยวคนไหนเร่งข้างไปเร่งเลยพี่ไม่เป็นไรพี่ผมเดี๋ยวผมล้วงบ้านเอง
โน้ตได้เก๊กปะ
ได้ได้
แยกหมอเลยเนี่ยหมอมีสองตัวเนี่ยทำไมไม่แยกอ่ะ
เดี๋ยวผมจะขยับไปคำแพงฝั่งนู้นนะขึ้นไปนู่นข้างๆต้นไม้
เดี๋ยวมันไม่ทันละมันไม่ทันละลืม
สองวันสองวัน
เลยว่าทีมงานเรามาเยอะมันต้องแยกตี้อ่ะเดี๋ยว
เอาช่างมันไม่เป็นไร
เอ้ยรอบหน้ารอบหน้ารอบหน้า
ชนะอยู่แล้วชิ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 วอะ
รอบหน้า
ใครยังไม่ได้ปรับ
ชิวๆพี่ชิวๆผมชิวเลยตอนเนี้ย
ขอบัฟ ขอบัฟให้ยาหยีหน่อยยาหยีหน่อย
พี่เกพี่ฮิวเดี่ยวให้ผมก่อนได้ปะอีกนิดเดียวผมข้างแล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ก็เต็ม
เดี๋ยวนะ
ขอบัฟฮันให้ฮันหน่อย
ที่อะไรนะมันก็จบ
น่าจะไม่ทันว่ะแจ็คพี่ขับคนละจอเลยไปเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปได้แล้วได้ตีแล้วได้ตีหมูกระจกแล้ว
ครับ
ผมขอไปลุยเลย
โอ้ตีเรามันเยอะแถววะขอบคุณครับ
ยาเยย
ข้างอีกครับ
ทุกอย่างตึงหมดยกเว้นลืมเอาทลายภพมาสวย ปัญหาของมันคือสำคัญด้วยนะ
นั่นนะสิ ก็เราไม่เตรียมอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ผมไปบอมหมออย่างเดียวผมอะ <laughs> ถ้าเข้าไปได้นะ
มองเรื่องเราปั้นเหรอเนี่ย
ผมวิ่งแล้วครับ
บอกเขาเราปั้นแรกปั้นแรก
น่าจะสบายอยู่มั้งวันนี้นะเขาน่าจะไม่เยอะหรอกมั้ง
โอ้ยแต่มันวิ่งผ่านปั้นทุกคนไง มันวิ่งไปไหนไม่รู้
ไม่รู้
<laughs>
แม่งวิ่งผ่านปั้นน่ะไปปะโอ้เยอะจัดเลยวะ
ว้าว
โหดาบมา
เหี้ยแล้ว
ตาย
ปั้นมาปั้นมาปั้นมาปั้นแรก
เฮ้ย
เยี่ยมสะท้อน
ปั้นแรกปั้นแรก
ผมตายละ
ไม่โดนแล้ว
โดนอะไรวะ
เนี่ยเห็นไหมไม่มีใครมาตีบ้านสักคนมีผมมาตีอยู่คนเดียว
ตายแล้วพี่
นี่ผมตีอยู่เนี่ยตีอยู่พี่
จอดับกลางอากาศอะดิ ยังไม่ถึงปั้นเลยฟูเอ้ย
มาเอาปั้น
ปั้นตายแล้วปั้นตายแล้ว
เอาหมดแล้วบอก
โอ้
หมดแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันมันหรอก
มีแต่ดาบอยู่ในบ้าน
เป็นนินจาบอมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอเจ็ดเป็ดเจ็ดเฮียแล้ว
เฮ้ย
ผมไปรออยู่ป่าไผ่แล้วกัน
มันตึงใช่ปะตีไม่เข้าหรอก
ผมเข้าป่าไผ่แล้วกัน
ปลาภัย ปลาภัยมันมีตัวอยู่ตัวหนึ่งไงตัวฟรีอ่ะ
ดาบดาบดาบมาดาบมา
โอ้ตีมัน9,000เองวะ
โอ้โห
เล่นแต่ซ้อนนะเล่นแต่ซ้อน
เออตายไปหนึ่งครับ
เคลียร์ในบ้านหน่อยเคลียร์ในบ้านหน่อย
ผม
บ้านเรานะบ้านเรา คลื่นเสียง 48,000โอ้โห
ในบ้าน
ไม่รอด
ปั้นตายแล้ว
มันเข้ามาทำไมไอ้ตัวนี้เนี่ยโอ้โหออกไปดิ
เฮ้ยปั้นเรามาปั้นเรามาแล้วปั้นเรามาแล้ว
คลื่นเสียง40,000เอ้า
จับผมสกัดก่อน
ไม่ตายเฉย
สวย
อโปเหรออโป
เด็กติดใคร อะไรวะเนี่ย
โปเหรอ โอ้โหไม่ตาย
โอ้เยอะจัดเลยวะ
ลืมอะไรวะเนี่ย ยังใจคอไม่ค่อยดีเลย นั่นไงว่าอะไรจ้ะ
อยู่ใกล้ๆแล้วมันไม่ชอบตีวะ
รักนานๆไม่ได้กดช่างมันเถอะ
โอ้ทำไมอาธรรมมันเยอะจังวะโอ้ย
โอ้ย 7K 7K
เยอะแต่แต้มก็ <laughs> ไม่สู้ดีเลย
ใครวิ่งมาหาบ้านเราเนี่ยโอ้โห วิ่งเข้ามาทำไมเพื่อน
ปั้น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 
ยิงปั้นดีกว่าไหม
ไม่ดามันตีผมตัดอะ
อโป สวยสวย
ปั้นอยู่นะ
ซอยปั้นซอยปั้น
เอ้ยมันวิ่งมาเว้ย
เฮ้ยดาบมาดาบมานินมานินมา
โอ้มันสะท้อนเหรอ อืม
เอาเลือดไม่ปั๊มอ่ะ โอ้เกือบตาย
พี่ด่ามาด่ามา
ไอ้พะโล
เข้าบ้านนะเข้าบ้านกลับเข้าบ้าน
มึงวิ่งมาทำไม
อโป
โอ้มันสะท้อนอีกอะ
เดียโปเขา8,000เอง
ไม่กินฟักโอ้โหแม่งหลบหลีก โอ้มันเข้าบ้านเหรอ เอ้าทำไมกองตายกันอย่างนั้นน่ะ
บ้านเนี่ยมันเข้าบ้านเนี่ย
โดนอะไรกันนะ
ดาบมีดาบมันเข้ามา
เออมันเตะฉันแล้วโอ้โหไม่มีทลายภพ
ปั้นมาปั้นมาปั้นโอ้ยพี่มันมาแล้วปะ
โอ้โห
ทำไมแต้มทูซีจังวะ
ตามหมอ
ดูสีดิเราไป
หมอฝั่งซ้ายนะหมอฝั่งซ้ายนะ
อันนั้นเรา
ทีมงานเซเลบริตี้อ่ะ
นี่
เซเลบริตี้ฝั่งซ้ายนะเซเลบริตี้อ่ะ
แจกไปดิ ผมยิงปั้นช่วยพี่
ปั้นตายมันยังไม่ตายเหรอ่ะโอ้โห ตายมา ปั้นยังไม่แตกเลย เราปั้นให้แตกอะ
เอ้า
เฮ้ยมัวยังวะมองไม่เห็นเลยใครเป็นใคร
เออทำไมฝั่งเราเยอะจังวะ <laughs> ฝั่งเขาไปไหนหมดอ่ะ
เยอะ
ไม่กินฟัก
เยอะไม่พอไปแจกเขาเลยนะ
ไม่กินฟักมาไม่กินฟักมา
พี่ดูแต้มมัน มันมา15 คนเรามา 20กว่า
ไม่รอด เกตซี
โดนพิษก็เลี่ยงหมดแล้วเราอะ คนมันเยอะไงแล้วมันวิ่งไปหาเขาเยอะไงโดนพิษหมดอะตายหมดอะ
ปั้นมายังปั้นมาเรียกหน่อยนะ
มา
มาพี่มาแล้วมาปั้น
เอาดาบก่อนนะพี่พาดาบ ตีดาบทีมเราก่อน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนินมานินมา
โอ้โหดูดิ คือเรายืนอย่างนี้คือแบบ
ออกซิไดเซอร์
นี่เลยอะเหมือนแจกแต้มเลย
อโปอโป
หมอมันอยู่ฝั่งจั่วครับ
เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ อะไรนะฮะ
หมอมันฝั่งจั่วครับ
นี่เอามันดีพี่
เอฟซีที่
อ๋อ หมอฝั่งเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหพี่ถ้ามันไม่มีใครยิงมันนะเนี่ย
ได้แล้วสองรอบสองรอบเลยเมื่อกี้รัวๆเลย
ดาบเข้าบ้านดาบเข้าบ้าน
ไปตีไหมคนไปตีแรงอ่ะ
นี่มาพี่ปั้นมา
60,000 เลย
โอ้ย
โดนพิษผมไปเลย
ปั้นมา
โอ้โห ตายแล้ว
โอ้เด็กเกตโอ้โหแม่งเลย
มึงจะตีอะไรกูเนี่ยเพื่อน
ในบ้านเป็นไงในบ้านล้วงง่ายไหมวันนี้
ไม่มีอะไร
บ้านเขาอะ
เข้าไม่ถึงเลย
โอ้โหแม่งเลย
ไปไม่ได้
ไม่รู้ไม่ได้เขา บายอย่างเดียว
หมดว่ะ
30,000
ครับ
หมดเฉยอะ
เฮ้ยพี่ทำไมแต้มมันอย่างนั้นวะ
คนเราเยอะไม่ใช่จะดีไปนั่นเขาอยู่ในบ้านอ่ะ
โอ้โห
เหมือนไปแจกเขาอะ
ฆ่าไม่ตายเลย
ดาวเข้าบ้านอีกแล้ว
มันมีแต้มเดียว
คนเยอะมันยิ่งกันนี่ไง
มันเน้นคุณภาพอะครับ เขาเน้นคุณภาพอะ
อาจารย์
ร้อยเปอร์ไง
30,000ว้าวฮัลโหล
เย็ดเป็ดเลยจ้าวันนี้
โอ้โห
โอ้โห
เยอะเกิน
เราตายก่อน ธนูถึกจังเลยวะ แล้วเจอธนูเป็นอะไรไม่รู้นะปาไม่ค่อยติดด้วยนะ
ไม่เข้าไปในบ้านอีกแล้วพี่
อโปรอข้างอยู่ครับ
นิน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 หลังบ้านครับหลังบ้านหน่อยหลังบ้านหน่อย มีดาบมา
เอ้ายิงไม่ยิงแล้วเป็นอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยนินวิ่งช้าว่ะ
อย่าไปยืนตรงบันไดสิ
วิ่งไม่ทัน
ไม่ใช่มันมาตีแต่ผมบอกเป็นปัญหา
เฮ้ยพี่หลังพี่อ่ะ
26,000 โอ้โหเอ้า แม่งงงไปหมดแล้วอันไหนแสงอันไหนแสง5 ล้านธรรมะอันไหนจุดแสงจตุเสือขาวเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้ไม่ไหวได้งี้ คนเยอะ
พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
คนเยอะ คนเยอะก็ ไม่ต่างกัน
มาทำไมเยอะวะ
มาเยอะแล้วก็เราก็ตายเยอะด้วยไง
อาเกตสีบอาเกตสีบ อ๋อตายเหรอ
เฮ้ย จะไม่ตายพี่มันอยู่กลางวงเลย
ออกซิไดออกซิได ออกซิได ไม่กินฟัก
ใครมาวะนะมีพักมา
ค้างว่ะ
อืม วิ่งมาด่า มันเป็นอ้าวตาย
เอ๊ะ
ดาบมาบ้านดาบมาบ้าน
มันเยอะเกินนะพี่มันเยอะเกินมันตาลายเว้ย ใครเป็นใครไม่รู้เลย เยอะเกินไม่ใช่จะดี
โอ้โห
มาโปรมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ไม่มีใครเข้าบ้านเราเลยอะ ช่วยหน่อยครับหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านดาบมันจะเก็บหอแล้วนะ
มือ ไปโอ้โห46,000ยังไม่ตายอีกเหรอ
โอ้ดาบ2ตัวเลยอะ ในบ้านอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
ไหนเอาพี่ไปไหนละ
มีเป็นหนึ่งผมไปใจเย็น
ตายแล้วโดนซอยไปแล้ว
เกียร์เกียร์
อืม
คือจะปะ
มาเยอะก็ใช่จะดีเดี๋ยว
จบปั้นนั่นน่ะจบปั้นนั่นน่ะ
อโป
จบปั้นมานั่นน่ะไอ้จบปั้นธรรมะน่ะ ตีปั้นกันอยู่อ่ะ
ไม่กินฟัก
ฝั่งเราอ่ะ
โอ้ยไป
ฝั่งเราตีปั้นอยู่นั่นน่ะ
โอ
ช่วยกัน้
ฮัลโหล50,000
ฝั่งเราตีปั้นอยู่จบปั้นกันอยู่อ่ะไปช่วยมันตีเดี๋ยวใครก็ได้
ได้ครับได้
ปั้นไหนปั้นใหญ่เหรอ
ท่านใหญ่
อ๋อฝั่งเราจบปั้นเหรอ
ปั้นใหญ่ มัน ใช่มันจบปั้นกันอยู่
ออกซิได้มาออกซิได้มา
ใจเย็นนะก่อนเอาบ้างก่อนเอาจะไปตีปั้นใหญ่เหรอปั้นใหญ่กับปั้นใหญ่ไป
เคไปไปไป
ใช่ มันจบปั้นใหญ่กันอยู่มาช่วยมันตีหน่อยสงสารมัน
มันจะเหลือน้อยหรือมันเหลือเยอะตัวเนี้ยปั้นใหญ่
80% 80% แล้ว
โอ้โห
โอ้โหเพิ่งจะมาตีเนี่ยนะ
เหลือตั้ง มันเยอะเกินมันไม่ทัน
ถอยถอยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เหลืออีก 7 นาที
ไม่ทันหรอก
ไม่ทันไม่ทันมันเยอะเกินจะมาทันได้ไง
มันอันตรายเพราะว่าอะไรเราเป็นกระจุกไงโดนพิษนินแล้วตายหากันหมดอ่ะ
ใช่เนี่ยเอาปั้นเล็กเดี๋ยวปั้นเล็กไว้ก่อน
ถ้าจะตีก็ตีตั้งแต่แรกเลย
ถ้าจะตีก็คือต้องลุมตีอะ
โอ้โห อะไรดึงขากูไว้วะวันเนี้ย
พี่เมื่อกี้ปั๊บมา
เหลือ6 นาทีทันช่วยตีอ่ะ
บัฟวิ่งหมดไม่รู้จะไปทางไหน
ถ้า จะตีนะ
พิษหมื่นบวกแน่นอนอยู่แล้วเกมเนี้ยพิษเป็นล้านอ่ะเป็นหกอ่ะ
นู
ใครวิ่งวิ่งมาวะเนี่ย
ออกซิไดออกซิได
ปั้นใหญ่
ปั้นเหลือ
35,000
ห้าเฮ้ยเหลือ60%แล้วปั้นอ่ะ
เหรอ
ฮัลโหล
ไม่ถึงหรอก
ไม่มีใครมาเลยเหรอวะเหี้ย
70เยอะ 70เยอะ
ไม่กินฟัก
แล้วแต่แล้วกัน ตี
โอ้
ไม่
ปั้นหน่อย
40,000
เห็นมีใครตีแล้วนะมันมีแต่ตัวพวกเราเหรอเนี่ยเนาะ
ตีเดี๋ยวไอ้มงไอ้แบกตายห่าหมดแล้ว
เออ
นอนตายอยู่นั่น
ไหนเอาอะ
จบปั้นเลย
ใครวะ
ห้าจะ50%แล้วทันอยู่ใครพี่ภูตีปั้นเล็กก่อนพี่ ผมตีปั้นใหญ่เอง
เอาก็เอาอะจะตีก็ตีว่ะ
50%แล้วทัน
50แล้ว 50แล้ว
ไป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 
โอ้หลังหลังลนโดนสอยตูดไว้
เดี๋ยวเอ้า
ธนูมาเลยไอ้เหี้ยตัวธนูยิงตายผมอ่ะ
อะไรวะ อุตส่าห์มาในช่วงชุลมุนแล้วนะเนี่ย มันยังมองเห็นอยู่เลย
แต่มาไปไหนปั้นมันจะตายละ50%ละ
จัดไป
70%หน้าบ้านก็โดนทะลวงหมดอะ ดาบเต็มเลย โอ้แข็งไม่มีใครตีปะสไนเปอร์ ตีเดี๋ยววะเด็ก
โอ้ยเอ้าทำไมมัน ตีไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห มันกินฟักมา
โอ้ใครมาอยู่ข้างหลังแล้วนะกูว่าดาบมาลอยตัว
ตาย
ไปหาบราดาบอะ
เอา เอาสักที่ละ
มันกินฟัก เอาค้างอะไรวะเนี่ย
ไม่พินมันไม่มีถ้านูถ้ายูยิงฟรีตายละ พินไม่มีถ้าพินมีเราแพ้พินมันไม่มี
ทำไมมาออกันอย่างนี้นะเอ้ย
ไปเลยมาแล้ว
ให้ตัวแรงๆตีไปแล้วตัวอื่นก็กันคอยอะไรอย่างเงี้ย
โคสไนเปอร์
ไม่ใช่ไปออกันอย่างนี้ก็ตายพิษนินมาก็ตาย
คืนเสียงว้าว
ต้อง มันจะเอาอันไหนกันเนี่ยมันจะเอาปั้นอันไหนกันเนี่ยเอาปั้นเล็กปั้นใหญ่เอาสักอัน โอ้โหแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Wow.
เป็นอะไรไม่ตีวะ
JT
5 นาทีครับ4 นาทีฮะ
คิดดาบหน่อยสวย
โอ้ไม่ทันแล้ว
อโป อโปอโปอโป ตายไป เพชรสีด สวย
มาแล้ว ปั้นตายอ่ะไปตีปั้นใหญ่ เออพิษแม่งให้หมดอ่ะเออเดี๋ยวมันก็ตายพวกเนี้ย
เลิกลักเลิกลักแล้ว
เนี่ยตีเลย กันไว้เนี่ยกัน
เออปั้นใหญ่อะปั้นใหญ่อะ
เนี่ย
คนยิงเยอะคนยิงเยอะ
ตีปั้นอยู่ตีปั้นอยู่
มันไปไหนกันวะ เอาปั้นก็เอาปั้นเอาอะไรก็เอาตายกันตอนนี้
เฮ้ยไปอะไรวะเนี่ย
เอาปั้นใหญ่ก็เอาปั้นใหญ่ เอาจะไม่งั้นจบไม่ทันแล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลย 3 นาทีทันอยู่
แรงเดียวทัน
ไอ้ก๊อกแม่งเล่นเป็นบอมหมอเดี๋ยวเลย
ตาย ช่างมันช่างมัน เหลือแต้ม ถูกปะ
ไปไปไปตีปั้นใหญ่
ไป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 เข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ยโดนอโปล็อก
โอ้โหแม่ง
วันนี้หมอเหงาจังเลยอ่ะไม่มีใครไปล้วงหมอเราเลยอ่ะโอ้
ปั้นใหญ่
เอ้ย
สบายจัดเลย
โอ้โหเหลืออีก30เปอร์มันจะทันไหมเนี่ย
เอาต่อไป
ไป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 
เออ จะลุมก็เอาลุมจะลุมปั้นก็เอาปั้น
มันเหมือนจะดีนะเราไปออกันตรงนั้นน่ะแต่อีกมองอีกมุมก็เหมือนไปแจกแต้มเขานะในปั้นน่ะ
ได้ปั้น
แต่ถ้าโชคดีก็ปิดปั้นทันเราก็ชนะ
เอาปั้น
อ่าใช่ใช่ ต้องวัดดวง
ปั้นเล็กเอาก็เอาปั้นเล็กก็เอา
ฮัลโหล
ได้ได้ได้ตอนนี้ได้
ฮัลโหลโอ้โห
โอ้ย
มันวิ่งผ่านไปหมดเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมคอยตีห่างๆข้างนอกนะ
ดาบไม่สะท้อนว่ะ โอ้ อันนี้ผมพิษรอบนอกให้แล้วกันนะตีบ้านไปเลยพี่ภู
เข้าไปไม่ได้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวรอเก็บข้างนอก
ผมพิษรอบนอกให้พี่เอกยิงนะ
ได้
เกิดแล้ว
เดี๋ยวรอข้างนอก
ไปไปไป
ไป ไปแล้ว พี่รอบนอกให้
ไม่ชิงฟัก สวย
เออเจ็ดตรงเจ็ดเป็ดอะไรมา
พี่แล้วเกียร์10ตายพี่แล้วดาบพี่ซ้ำ
เดี๋ยวพี่ตีดับ
โน
พี่แล้วพี่แล้ว
ธนูอยู่ข้างบนอ่ะ
โอ้ย
พี่แล้ว
โอ้โหตีไม่
ธนูยิงฟรี
พี่แล้วพี่แล้ว
เข้าเลย
ตีล้วงว่ะ
พี่ไปแล้ว ตายแล้ว
ตีดาบไม่ได้เลย
อะไรพี่ผมวิ่งอย่างเดียว
ไม่ทันแล้ว
เอาปั้นเล็กก่อนปั้นเล็กก่อนเอาคะแนนปั้นเล็กก่อน
โหตายหมดเลยนะมันธนูมันยิงอยู่บนบ้านน่ะ ธนูอะธนูใครวะธนูเราธนูมันวะ
ไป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 เลยไปเลยไปเลย อีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
โอ้ยปั้นได้นะเราจบอีกปั้นหนึ่งได้อยู่เนี่ย
มาเลยมาตีเลยมาตีเลยได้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 
ไม่ทันวะปั้นเกิดไม่ทัน
โดนล็อก
ตัวอะไรวะ
โอ้ยแล้วหายไปไหนกันหมดวะ โอ้
โดนสอยไงโดนสอยหมดเลยตอนเนี้ย ธนูมันอยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่ธนูมันอยู่ด้านบนนะธนูยิงฟรีอยู่ด้านบน
มันเยอะกว่า
อ่ะเดี๋ยวผมเก็บธนูเอง
โอ้โหไม่ทันแล้วอ่ะ1 นาทีเองอะ
พันเดียวเองวะ เฮ้ยเสียดายเนี่ย ต่อเวลาไม่ได้เหรอวะ
ปั้นเล็ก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 
ยังไม่เกิดเลย
เกิดแล้วปั้นเล็กอะ
ไปบอมหมอหน่อยครับนินบอมหมอในบ้านเลยเดี๋ยวจบปั้นเด็กกัน
ได้
มาแล้วเว้ยใครมาวะ มามามา
ออกซิไดออกซิได สวย
ตาย
บอมหมอเลยครับบอมหมอบอมหมอ
โอ้ย
โอ้โห
เจียว
เออ
โอ้ยหันนิดเดียว นิดเดียวเลยนะ
ไม่ทัน แต่คนเยอะเกินไงแล้วก็วิ่งบ้านเขาก็เยอะเกินต้องค่อยๆเล่นอะ
ได้อยู่ไม่เป็นไรเอาใหม่